ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เจ้านี้โค้ชนะ เอาเรื่องยังไงผีชอบเบรแมร์พร้อมเข้าหาในช่วงซัมเมอร์นี้นะ แมนเชสเตอร์นะฮะมีแนวโน้มจะลงสนามในการล่าตัวเบรแมร์กองหลังจูเวนตุสในช่วงจบฤดูกาลนี้ โดยประกันหลังวัย ยี่สิบหก ปีย้ายทางด้านของทางโตริโนไปร่วมทีมเบียงโคเนรีเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสอง และก็กลายเป็นกำลังสำคัญให้กับทางด้านของไอ้ม้าราย โดยในช่วงซีซั่นนี้ลงสนามไปทั้งสิ้น ยี่สิบสอง เกมจากทุกรายการ ทำได้ สอง ประตู ล่าสุดนั้นมีการรายงานจากทางด้านของจานบริกาดิมาซิโอ เปิดเผยแล้วนะว่าปีศาจแดงเองนั้นติดตามผลงานของกองหลังชาวบราซิลรายนี้มาหลายเดือนแล้ว และก็มีโอกาสในการลงสนามเพื่อจะคว้าตัวไปเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในฤดูกาลหน้า โดยการนี้ยังไม่ทราบท่าทีชัดเจนของจูเวนตุสที่จะพร้อมเปิดรับการเจรจาหรือไม่ เพราะที่ผ่านมานั้นแบรนด์แม่กลายเป็นกำลังสำคัญและก็ช่วยให้สโมสรทำผลงานได้ดีในครั้งนี้ ฝั่งแมนยูเองนั้นเตรียมจะจัดการแนวรับใหม่ในช่วงปิดซีซั่นนี้ โดยนักเตะเองอย่างทางด้านของราฟาเอล วาราน วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ จอห์นนี่ อีแวน และก็แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ต่างก็มีอนาคตที่ไม่แน่นอนนะ โดยคาดกันว่าทุกชื่อที่กล่าวมานั้นมีโอกาสแยกทางกับทางปีศาจแดงช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ โดยที่เมืองดังแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ สโมสรที่เตรียมจะปรับโฉมแนวรับตัวกลางครั้งใหญ่ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะอ่านะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ เอาละยังไงงานนี้กุนมั่นใจกริชมันนำตราหมีประสบความสำเร็จในช่วงซีซั่นนี้ โดยอองตวนกรีซมันน์นะฮะทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมในช่วงซีซั่นนี้ และก็มีโอกาสในการนำทีมตราหมีประสบความสำเร็จตามที่มุมมองของเซอร์คิโอ อาเกียวโร อดีตกองหน้าดาวดังในครั้งนี้นะ โดยกันทางเซอร์คิโอ อาเกวโรนะฮะอดีตดาวดังแอตเลติโกมาดริดเชื่อมั่นในตัวของอองตวนกรีซมันน์กองหน้าชาวฝรั่งเศสว่าจะช่วยสโมสรก่อสโมสรเก่าของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้ในฤดูกาลนี้ จากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมจนกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในลาลิก้าสเปนจนถึงตอนนี้ ตามการรายงานจากทางด้านของเดียริโออาร์สเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาซึ่งกรีซมันน์นั้นทำผลงานอย่างร้อนแรงในรายการนี้ หลังกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสทำไปทั้งสิ้น สิบแปด ประตู กับอีก ห้า แอสซิสต์จากการลงเล่นในทุกรายการ ยี่สิบห้า เกม กับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดจนได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดนะฮะของลีกของเมืองกระทิงในช่วงเวลานี้ นั่นทำให้ทุกคนนะฮะมั่นใจนะว่ากองหน้าในวัย สองปีรายนี้จะนำทัพตราหมีไปสู่ความรุ่งโรจน์กันอีกครั้ง ซึ่งแน่นอนนะว่ากริชมันน่าจะรู้สึกเหมือนอยู่บ้านกับสโมสรที่เห็นเขาทำผลงานได้ดีที่สุดนะฮะในอาชีพการค้าแข้งของเขา เขาเป็นนักเตะที่ทำประตูจำนวนมากมาย และก็ยังช่วยให้คนอื่นนั้นทำประตู ด้วยเช่นเดียวกัน เขาคนนี้มีความสุขดีกับทางอาร์เดนติก นี่หมายความว่าเขาสามารถช่วยพวกเขาอยู่ในการแข่งขันเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ได้อาเกียวโรได้กล่าวชิงท้ายเอาไว้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันแมนยูก็ดูอยู่ห่างอย่างห่วงๆนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาล่ะยังไงงานนี้โคลส์ไม่มั่นใจเดริกตอบโจทย์เกมรับผีนะโดยทางแอนดี้โคนะฮะอดีตกองหน้าของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่เชื่อนะว่าทางมัชไทเดริกกองหลังบาเยิร์นมิวนิกจะประสบความสำเร็จได้หากว่าเซ็นสัญญาเข้ามาสู่ทีมโดยแมนยูเองมีข่าวต้องการจะเซนเตอร์แบ็กรายใหม่เข้ามาในทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และชื่อของด้านของเดริกเองนั้นที่เคยเล่นกับทางด้านของเอริกเทนฮากตอนอยู่ที่ทางอาแจ็คก็ถูกโยงด้วยฐานะเป้าหมายอันดับต้นในครั้งนี้ด้วยอย่างไรก็ตามงานนี้โคไม่มั่นใจเลยนะว่าเดี๋ยวนี้จะเข้าท่าสำหรับทางผีแดงโดยกล่าวเลยนะว่าเขาจะประสบความสำเร็จที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ โดยมัชชัยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เคยเล่นให้กับทางด้านของเอริกเทนฮากและก็การเซ็นสัญญาส่วนใหญ่ของเอริกในระหว่างการคุยยุคของเขาที่สโมสรก็เป็นนักเตะที่เขาเคยคุยมาก่อนนะโดยพรีเมียร์ลีกต่างจากทางลีกอื่นโดยสิ้นเชิงและลีกนี้ก็ใหญ่มากๆเลยนะสำหรับนักเตะในหลายคนมีผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ลีกอีกมากมายแค่ไหนที่คิดแบบเดียวกันในการย้ายทีมในครั้งนี้โดยเฉพาะกับทีมระดับท็อปในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องยังไงห่วยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะแมนยูอุ่นเครื่องพ่ายเบิร์นลีย์คาสนามซ้อมแคริงตันนะ โดยแมนนี้แมนยูลงเตะอุ่นเครื่องแพ้เบิร์นลีย์นะฮะคาสนามซ้อมแคริงตันเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยงานนี้ทางเบรลี่วิสเวลนักข่าวทางด้านของ The Atlantic สื่อดังของประเทศอังกฤษรายงานข่าวนะว่าเอริกเทนฮากอยากได้นำลูกทีมลงเตะอุ่นเครื่องกับทางเบิร์นลีย์คู่แข่งร่วมพรีเมียร์ลีกในสนามซ้อมแคริงตันผลปรากฏว่าทัพปีศาจแดงเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อสามโดยไฮไลท์สำคัญในเกมนี้ก็คือการที่ทางแอนโทนีปีกจอมหมุนของแมนยูสามารถทำประตูได้หลังเจ้าตัวไม่ได้มีส่วนกับการลูกยิงของทีมเลยแม้แต่ลูกเดียวในรายการนี้จากการลงสนาม ยี่สิบสอง นัดรวมทุกรายการอย่างไรก็ตามแม้ว่าทางแมนยูเองจะเพลี่ยงพล้ำต่อทางด้านของเบิร์นลีย์ในเกมอุ่นเครื่องเป็นหนที่สองแต่ในแมตช์นี้ก็มีสัญญาณบวกให้เห็นอยู่บ้างแล้วซึ่งก็คือการกลับมามีชื่อของทางแฮร์รี่แม็กไกวร์ ลุคชอว์ ริชาโดมาชิเนส คาเซมิโร่ และก็อามัดจิยันโบรเหล่านักเตะเองนั้นกำลังสำคัญที่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานไปก่อนหน้านั้นสำหรับทางโปรแกรมนัดถัดไปของทางผีแดงเองนั้นพวกเขาจะต้องบุกไปเยือนนิวพอร์ตเคาน์ตี้ในคืนวันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยหลังจากนั้นต้องกลับมาลงเตะในเกมลีกกับทางวูฟแฮมตันวันเดอร์และก็เวสต์แฮมตามลำดับในครั้งนี้นั่นเองครับอ่าถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมมานกันครับ ทะเลาะกับทางเอโต้นะ โอนาน่าชั่งใจกับแมนยูก่อนกำหนดดีกว่าไหม โดยกันนี้ทางองเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนพิจารณาการกลับไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรต้นสังกัดหลังตกเป็นตัวสำรองในเกมกับทางแกมเบียและก็ได้มีปากเสียงกับทางชามูเอลเอโต้ประธานสหพันธ์นะฮะฟุตบอลของแคเมรูนในครั้งนี้โดยทางบริโกแบร์ซงนั้นตัดสินใจใช้งานฟราบิชโออาออนโดอาออนโดอาลงทำหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูตัวจริงในเกมนี้เป็นชี้เต็นชี้เป็นชี้ตายในเกมกับแกมเบียเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาโดยผู้รักษาประตูปีศาจแดงตกเป็นตัวสำรองแบบไม่มีใครคาดคิดในเกมที่มีการเข้ารอบเป็นเดิมพันก่อนที่ทางแคเมรูนนั้นจะสามารถยิงประตูในช่วงท้ายเกมได้พลิกกลับมาเป็นฝ่ายชนะไปได้สามต่อสองผ่านเข้าไปเล่นในรอบสิบหกทีมสุดท้ายในครั้งนี้ ล่าสุดทางเดลิสตาร์หนังสือพิมพ์อังกฤษรายงานข่าวเลยนะว่ามือกาวรายนี้กำลังพิจารณาที่จะถอนตัวออกจากทางทีมชาติแคเมรูนแม้การแข่งขันจะยังไม่สิ้นสุดก็ตามทีและจะกลับไปยังสโมสรต้นสังกัดหลังไม่พอใจกับการถูกถอดออกจากทางด้านการเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มรวมไปถึงการมีปากเสียงกับทางด้านของซามูเอลเอโต้ที่ระหองระแหงกันมาตั้งแต่ช่วงฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่เจ้าตัวนั้นถูกส่งกลับบ้านระหว่างทัวร์นาเมนต์ซึ่งแหล่งข่าวใกล้ชิดกับทางทีมชาติแคเมรูนเนี่ยก็ได้เปิดเผยกับทางด้านของสปอร์ตนิวแอฟริกาเกี่ยวกับเหตุการณ์ระหว่างโอนาน่าและก็เอโจนะว่าเป็นริแกบริโกแบร์ซงที่ตัดสินใจเปลี่ยนผู้รักษาประตูและให้ออนโดอากลับมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งหลังจากการจะประชุมภายในทีมเป็นที่เรียบร้อยเมื่อเช้านี้เองที่เขาโอนาน่าคนนั้นพบว่าเขาเองนั้นไม่ได้ลงเล่นเขาได้มีปากเสียงกับทางเอโจแต่ฝ่ายของเอโต้เองก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรกับเขาโดยโอนาน่าอารมณ์เสียก่อนที่จะสงบลงและกลับไปเข้าทีมเพื่อจะยอมรับชะตากรรมของตนเองในครั้งนี้นั่นครับอ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็อาจจะมีทะเลาะกันเล็กน้อยนะฮะก็ไม่รู้ว่าไปเดือดดาลอะไรกันมาถึงทางให้ทางด้านของกุนซือแคเมรูนนั้นเปลี่ยนตัวซะอย่างนั้นเรามาดูข่าวต่อมากันครับลือเลยนะ ซี อี โอ คนใหม่แมนยูมีชื่อกุนซือคนใหม่ในใจแล้วถ้าเด้งเทนฮากมีมาเสียบแทนอย่างแน่นอนโดยโอมาเบอร์ฟราต้า ซี อี โอ คนใหม่มาดใหม่ของแมนยูทีมเลือกกุนซือคนใหม่ไว้แล้วในการดึงเข้ามาแทนที่เอริกเทนฮากซึ่งก็คือชาบีออรันโซแห่งไบเออร์เลเวอร์คูเซนโดยโอมาเบอร์ฟราด้าประธานฝ่ายบริหารของ ซี อี โอ คนใหม่มาดใหม่ของทางด้านของแมนยูตกเป็นข่าวได้เลยนะว่าได้จิ้มเลือกกุนซือคนใหม่เอาไว้ในใจแล้วหากถึงวันที่ทราบชัดดีนะว่าเอริกเทนฮากไปต่อไม่ไหวกับงานชิ้นนี้ซึ่งก็คือโค้ชหนุ่มเนื้อหอมอดีตดาวเตะลิเวอร์พูลอย่างทางด้านของชาบีออรันโซแห่งไบเออร์เลเวอร์คูเซนแม้ช่วงหลังมานี้กระแสปลดเทนฮากพ้นตำแหน่งจะซาลงไปแล้วเมื่อผลงานดูมีความกระเตื้องขึ้นชนะสองจากทั้งหมดสี่เกมหลังกอบกับด้านของเข้าช่วงพักเบรกนี้หนาวก่อนจะคืนสนาม เตะใน เอฟ เอ คัพสุดสัปดาห์นี้ แต่ในระยะอย่างยาวเนี่ยก็ยังคงมีการมองกันอยู่เลยว่าอดีตนายใหญ่อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมอาจจะเป็นอีกคนที่ไปไม่รอดกับงานนี้ก็เป็นได้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงฉันครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ